การปฏิบัติจริงๆไม่ได้ยากอะไร ถ้ารู้หลักแล้วนะมันมันไม่เกินความสามารถของคนธรรมดา คนธรรมดาธรรมดานี่แหละ ธรรมะไม่ใช่ของคนพิเศษไหน พระพุทธเจ้าท่านเลือกตรัสรู้ในภูมิของมนุษย์ ว่าภูมินี้ ภาวนาง่ายสะดวก อย่างถ้าไปสอนเทวดา จะให้เทวดาดูรูปนี่ดูยากนะ รูปมันสวยมันงามมันเที่ยงอยู่งั้น กว่าจะแสดงความไม่เที่ยงนะ ตอนใกล้ๆจะตาย ร่างกายถึงจะแปรปรวนทรุดโทรมให้ดูแป๊บเดียวเอง ถ้าไปตรัสรู้ในพรหมโลกเนี่ยจิตใจมันเที่ยง คงที่อยู่งั้น สงบสบายนะ ตามชั้นตามภูมิของระดับฌาน จะให้เห็นจิตใจที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงก็ดูยากอีก ของมนุษย์นะร่างกายเราก็แปรปรวนรวดเร็วมากเลยเร็วกว่าที่เราคิดอีกนะ อย่างเราคิดว่าเราจะสาวนานนะมันไม่นานเท่าไหร่เลย เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวเหงื่อออก เดี๋ยวต้องการขับถ่าย เดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเจ็บไม่สบาย เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลย แปรปรวนรวดเร็ว แล้วภูมิมนุษย์ จิตใจก็เปลี่ยนเร็ว ตามองเห็นรูปจิตก็เปลี่ยน หูได้ยินเสียงจิตก็เปลี่ยนจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกระทบสัมผัสจิตก็เปลี่ยน ให้ดูความเปลี่ยนแปลงของกายก็ดูง่ายให้ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตก็ดูง่าย เนี่ยเป็นมนุษย์มันวิเศษตรงนี้แหละ ไม่ใช่ร่างกายก็งดงาม คงที่นะเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือเป็นเด็กคงที่มีนะเทวดาบางองค์ ชอบเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆไป จนโตแล้วนะยังไว้หัวจุกไว้แกละอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ในพระไตรปิฎกก็มีนะ เทวดานะไว้ไว้แกละไว้จุกอะไรเงี้ย ทำตัวเป็นเด็กๆแต่ไปรักสาวนะ เนี่ยมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเลยนะภูมิของเราเนี่ยเหมาะกับการภาวนามากที่สุด ร่างกายก็ไม่คงที่จิตใจก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ในขณะเดียวกันนะความสุขความทุกข์ก็ไม่รุนแรงเกินไป เป็นเทพเป็นพรหมเนี่ยความสุขมาก ความทุกข์เนี่ยแทบจะหาไม่เจอ เป็นสัตว์ในอบายนะความทุกข์มากความสุขมีน้อย มนุษย์นี่เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง อย่างสัตว์นรกนะก็มีแต่ความทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้น จะให้ดูให้เห็นทุกข์ไม่เที่ยงเนี่ยดูไม่ไหว งั้นเรา เป็นมนุษย์นะเหมาะกับการภาวนามากที่สุดแล้ว เราก็อย่าไปทำตัวเอง ให้พ้นจากความเป็นมนุษย์ไป บางคนจะภาวนาก็ไปทำจิตให้เหมือนพรหมให้นิ่งสบายสว่างอยู่นั้น ถ้าจิตของพรหมดีที่สุดนะพระพุทธเจ้าคงตรัสรู้ในภูมินั้นไปแล้ว พรหมก็ภาวนาดีก็มีนะ พรหมมิจฉาทิฏฐิก็เยอะ ติดนิ่งติดว่าง เทวดาที่ดีสนใจธรรมะก็มีเทวดาไม่สนใจธรรมะก็มี เทวดามิจฉาทิฏฐิก็มี คนศาสนาอื่นเขาก็เป็นเทวดาได้ แต่ศาสนาอื่นก็ไม่ได้จำกัดว่าเทวดาต้องมีแต่ชาวพุทธหรอก คนศาสนาอื่นเขาเป็นคนดีได้เขาเป็นเทวดาได้ มนุษย์ก็เหมือนกันนะมนุษย์สัมมาทิฏฐิก็มีไม่มากอ่ะมนุษย์มิจฉาทิฏฐิเยอะ ทั้งๆ ทที่ภูมิของเราเหมาะกับการภาวนา เราอย่าน้อมใจนะ ไปอยู่ในความนิ่งความว่างความสงบไปอยู่ตรงนั้นนะเรากายเราเป็นมนุษย์นะใจเราไปเป็นพรหมแล้ว ภาวนาลำบากหน่อย แต่ภาวนาได้ก็มีนะแต่ว่าต้องชำนาญในการดูจิตจริงๆถ้าชำนาญในการดูจิตได้เนี่ย ถึงจะเจริญปัญญาในพรหมโลกได้ จะดูความเปลี่ยนแปลงขององค์ฌานได้